But the kid is not my son.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้มิวจะพามาทำข้าวมันไก่ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามิวไม่เคยทำเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเนาะ มิวก็จะใช้อ่า นี่นะคะ ชุดทำข้าวมันไก่ที่ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ ซื้อมาจากเซเว่นเนาะ มันก็จะมีข้างในก็จะมี อันนี้ก็ผงทำน้ำซุปนะคะ นี่ แล้วก็ซอสหุงข้าว แล้วก็มีน้ำจิ้ม นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาลองทำดูนะคะว่าจะเป็นยังไงกับการทำชุดทำข้าวมันไก่ที่ซื้อมาจากเซเว่นไอที่เมืองไทยนะคะ ก็มีขายตามช็อปทั่วไปเนาะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะรอดไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ก็เอาไก่ลงไปในหม้อก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปเนาะมิวทำตามอ่าครัวอร่อยพุงนะคะ ใน YouTube อ่ะมิวดูเขามาเนาะมิวก็ทำตามนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปเพิ่มนะคะก็จะใส่รากผักชีลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ตามกะเอาเนาะมิวก็ไม่รู้ว่าไงก็กะกะกะเอา มิวไม่มีขิงใส่นะคะ ใส่ผงน้ำซุปนะคะ นี่ของชุดทำเครื่องข้าวมันไก่เนาะ ก็ใส่ลงไป ตอนนี้เราก็ต้มไปให้ไก่สุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำซุปเนี่ยไปหุงข้าวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ข้าวเนี่ยหมิวก็ล้างน้ำเสร็จแล้วเนาะ เหมือนแบบประมาณ สามสี่ น้ำนะคะ ไปใส่น้ำซุปที่เราใส่น้ำซุปลงไปแล้วหมิวก็จะใส่ซอสที่ซื้อมาจากไทยอ่ะ มันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ชุดทำข้าวมันไก่เนาะหมิวก็จะใส่ซอสลงไปด้วย ต่อไปเราก็จะใส่ซอสนะคะ นี่ที่เป็นของข้าวมันไก่เนาะ ที่เราที่หมิวซื้อมาจากไทยนะคะ ซอสหุงข้าว ก็จะใส่ลงไปเลย อาจจะมีมันๆหน่อยนะ ที่จริงต้องผสมก่อนใส่น้ำซุปแล้วเนาะ หมิวก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยมิกกันนะคะ แล้วก็กะน้ำเอานะว่า ตามปริมาณข้าวเราหุงเนาะ อุ๊ย <laughs> ตีระฆัง หมิวจะใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงนะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปหุงข้าวกันนะคะ ข้าวเนี้ยคือแบบหุงเร็วมากเลยนะคะ นี่ก็เปิดไปแล้วเนาะ ก็คลิกไปที่ Quick Cook นะคะ นี่ มีมีหุงข้าวเหนียวได้ด้วยเนี่ย Sticky Rice เนี่ยนะคะ ก็ Brown Rice อะไรเงี้ยเนาะ พอได้แล้วก็กด Start เลย ปึ๊บนะคะ เดี๋ยวก็รอนะคะ ไม่ไม่นานนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ น้ำจิ้มไก่ที่เราซื้อมาจาก น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะ น้ำจิ้มไก่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มที่เราซื้อมาในชุดทำข้าวมันไก่นะ เดี๋ยวเราจะเทอันนี้ก่อนว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เทลงไปเลย มิวซื้อมาหลายอันอยู่นะ น้ำจิ้มแบบเนี้ย เดี๋ยวจะลองกินให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ค่อยกินตอนพร้อมแบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ น้ำจิ้มไก่เรา ไม่ได้ตำเองนะคะ สำเร็จรูป <laughs> คือจะบอกว่าหมิวต้มน้ำจนแบบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะหมิวลืมใส่หัวไชเท้าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหมิวก็จะใส่ลงไปทีหลังนะคะ นี่ ซื้อมาแบบลืมใส่ นี่นะคะ เราหุงข้าวเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ หน้าตาจะไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทำกินเองเนาะ ไม่ได้ทำขายมันก็เลยแบบ เป็นประมาณนี้นะคะ หมิวชิมแล้วคืออร่อยมาก มันอร่อยมากเลยนะคะ คือหนังไก่นะคะ ที่เป็นแบบเนี้ย หมิวจะเอาออกนะคะ เพราะว่าแฟนหมิวไม่ให้กินนะคะ คือแฟน แฟนก็ไม่กินด้วย เพราะว่าหมิวเคย คือมีหนังไอมีหนังนิดหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็ไม่กินนะ เนี่ย เพราะว่า เขาบอกว่ามีไขมันนะ หมิวก็ไม่กิน เพราะช่วงนี้ไดเอทไงคะ ก็เลย ไม่กินเนาะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ข้าวมันไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไป ทำกับข้าวรอฝรั่งนะเนี่ย ฝรั่งไปออกกำลังกายนะคะ วันนี้หมิวไม่ได้ไปเนาะ อันนี้ก็มีตับด้วย ก็ใส่ตับ ฝรั่งไม่กินตับนะคะ เสร็จโจร เพราะว่าหมิวชอบกินมาก แล้วก็ไก่ เนื้อไก่ เอาใส่ตรงนี้ดีกว่า อืม หั่นเละไปหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าทำกินเองเนาะ นี่ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้แหละ ฝั่งนี้หน่อยนึง เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ มาค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ นี่ก็น้ำซุป อร่อยมาก มือชิมแล้ว อันนี้ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไม่ได้ทำเองนะคะ ก็ที่บอกนั่นแหละ ก็คือมีแค่มีชุดเครื่องทำข้าวมันไก่ ก็สามารถทำกับข้าวมันไก่ได้แล้วนะคะ เราจะมาลองกินกันเลย อันนี้กินก่อนฝรั่งจะมาเนาะ เพราะว่ารอนางนาน นี่นะคะ น้ำจิ้มแล้วก็ราดลงไปเลยฟรี กินกัน ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าสองทุ่มแล้วเนี่ย ข้าวมันอร่อยมากเลยนะคะทุกคน ใส่ผงหุงข้าวอะไรนั่นน่ะ ในซองมันอ่ะ มันมันมันอ่ะ อร่อยมาก แล้วก็ใส่น้ำซุปไปด้วย อื้อหือ ผ่านนะคะ ครั้งแรกอ่ะ น้ำซุปเหมือนในร้านเลย ข้าวก็เหมือนในร้านเลยนะคะ สามารถทำขายได้นะเนี่ย เดี๋ยวลองกิน อ่า ตับนะคะ ตับไก่ นี่ วันนี้เป็นวันที่มิวกินอะไรก็ได้ได้เนาะ มิวก็เลยทำข้าวมันไก่กินนะคะ อร่อยมาก ข้าวมันแบบอร่อยสุดยอดเลย แฟนหมิวชอบกินข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูนะคะ เขาจะสั่งแบบ ข้าวขาหมูพิเศษไม่เอาหนัง เขาจะสั่งแบบนั้นแหละ ยังไม่เคยทำข้าวขาหมูเดี๋ยววันไหนก่อน วันนี้ทำข้าวมันไก่ ไม่มีใครถ่ายวิดีโอให้ก็เลยแบบ ถ่ายตัวเองมันก็ยังไงไม่รู้อะ ยังไม่ได้ซื้อขาตั้งกล้องแบบอันยาว ก็มีแต่แค่อันเล็กไงคะ เดี๋ยวจะพาแฟนไปซื้อ เดี๋ยวจะขอตัวกินก่อนนะคะ นี่คือแบบแซ่บมาก ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากทำแบบวิธีง่ายๆ ก็ไป ซื้อไอ้ที่ผงทำข้าวมันไก่นะคะ ที่แบบสำเร็จรูปเนาะ ก็คือมีขายตามทั่วไปใน เซเว่นหรือว่าตามห้างทั่วไปบิ๊กซีพวกอะไรเงี้ย ก็คือมีขายนะคะ มันจะมีข้างในมันก็จะมีอ่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็อร่อยเนาะ เหมือนเหมือนที่ร้านทำเลย น้ำจิ้มแล้วก็ทำซุป แล้วก็หุงข้าวนะคะ มีสามซองนะคะ เดี๋ยว ก็ลองไปหาดูเนาะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไปแล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย